พุทธประวัติตอน พระเจ้ามหาสุทัศนะจักรพรรดิราช ยุคที่พระเจ้าจักรพรรดิบังเกิดขึ้นอายุมนุษย์ อย่างน้อยต้อง แปดหมื่น ปีขึ้นไป เพราะนั้นเนี่ยอายุมนุษย์เฉลี่ยเจ็ดสิบห้าไม่มีพระเจ้าจักรพรรดิ อายุยืนจะมากถึงหนึ่งอสงไขยปี ยืนกับเทวดา พระเจ้าจักรพรรดินั้นจะเกิดขึ้นเฉพาะในชมพูทวีปเท่านั้น แต่ย่อมเสวยจักรพรรดิสมบัติครอบครองทวีปทั้งสี่คือ ปุพพวิเทหทวีป ชมพูทวีปอปรโคยานทวีปและอุตรกรุทวีปเป็นปกติ พระเจ้าจักรพรรดินั้น จะได้ชื่อว่าเป็นจักรพรรดิในขณะที่ ทรงใช้จักรแก้วให้หมุนพุ่งขึ้นสู่เวหา คำว่าจักรพรรดิ จึงติดพระองค์ตั้งแต่นั้นมา ดังเช่นเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องของพระเจ้า มหาสุทัศนะจักรพรรดิราช คือพระองค์นี้นามว่า พระเจ้ามหาสุทัศนะ คือว่าเรื่องพระเจ้าจักรพรรดิไปแล้วก็ยกตัวอย่าง ผู้เป็นบรมโพธิสัตว์ของเราทั้งหลาย เบื้องแรกก็จะเป็นพระราชาปกติสามัญก่อน ไม่ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ โดยพระองค์ครองราชสมบัติอยู่ในกรุงกุสาวดีราชธานี ซึ่งเป็นนครที่กว้างใหญ่มีพื้นที่ภายในนคร ยาวจากตะวันตกไปตะวันออกสิบสองโยชน์กว้างจากทิศเหนือไปทิศใต้เจ็ดโยชน์ ภาพนี้แค่สมมุติเอานะ เป็นเมืองที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีมนุษย์มากมายหาอาหารได้ง่าย เป็นราชธานีที่ไม่ปราศจากเสียงสิบอย่างคือเสียงช้างเสียงม้าเสียงรถเสียงกลองเสียงตะโพน ช้างม้ารถกลองตะโพน เสียงพิณเสียงขับร้องคือเสียงดนตรีนี่แหละ เสียงกังสดาล เสียงโยดยานพาหนะ เสียงเรียกว่าจงกินจงดื่มจงเคี้ยว เป็นราชธานีที่มีกำแพงล้อมรอบเจ็ดชั้นสูงหกสิบศอก นี่ Bird Eye View มองดู
ครับ
เป็นชั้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 น้
โอ
ชั้นที่หนึ่ง เป็นกำแพงทองคำ และใครมาขโมยก็ไม่ได้ และก็ไม่มีใครคิดที่จะขโมย มีเท่าไหร่คิดจะให้อย่างเดียว เนี่ยมีชีวิตอยู่ราวกับสวรรค์เนี่ย เรียกว่ามนุษย์กับสวรรค์แทบจะไม่ได้แตกต่างกัน ชั้นที่สองเป็นกำแพง เงิน เงินยวงนะ เงินใสๆเงินที่ไม่หมองไม่ดำแต่ก่อนเราจะได้ยินคำว่าเงินแท้ต้องหมอง เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ เงินแท้ต้องไม่หมอง ชั้นที่สามเป็นกำแพงแก้วไพฑูรย์ รัตนชาติ ชั้นที่สี่เป็นกำแพงแก้วผลึก ชั้นที่ห้าเป็นกำแพงแก้วทับทิม แดงแชดเลย ชั้นที่หกเป็นกำแพงบุษราคัม เหลืองใสสด เหลืองต้องมีสเปกตรัม เวลาโดนแสงแล้วมันจะ เหมือนมีลุงออกเหมือนเพชรเหลืองนั่น ชั้นที่เจ็ดเป็นกำแพงแก้วทุกอย่างรวมกัน กุสาวดีราชธานีมีประตูสี่ชนิด ประตูทองคำ ราวกับสวรรค์ นี่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิดีๆนะ ประตูเงิน เงินยวงใส ประตูแก้วไพฑูรย์ ประตูแก้วผลึก เหมือนเพชร ใสใส ใสปิ้ง ยังไม่พอ แต่ละประตูจะฝังเสาระเนียดไว้เจ็ดต้น แต่ละต้นปักลึกในดินสามชั่วคน สูงขึ้นมาสิบสองชั่วคน ปักที่ข้างบานประตูเมืองด้านนอก เป็นเสาทองคำหนึ่งต้น เสาเงิน เสาแก้วไพฑูรย์เสาแก้วผลึก เสาแก้วทับทิมเสาแก้วบุษราคัม และเสาแก้วที่รวมทุกสีมาอย่างละหนึ่งต้น เหมือนเป็นหลักเมืองอะไรเงี้ยนะ เสาระเนียดนี้มีแปดเหลี่ยม ที่ต้องฝังลึกเพราะถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปักไว้ภายนอกพระนครเพื่อป้องกันพระนคร แสดงถึงความมั่นคงของพระนคร ปักไว้ภายในพระนครก็มี แต่คนละวัตถุประสงค์ ปักไว้ภายนอกเพื่อป้องกัน ปักไว้ภายในเพื่ออะไร เป็นเครื่องประดับจ้าให้ดูหรูๆ โดยรอบพระนครจะมีต้นตาลล้อมเจ็ดแถว อย่าเพิ่งไปนึกว่าต้นตาลธรรมดา แถวแรกเป็นต้นตาล
ทอง
ทองคำถัดไปเป็นแถว
เงิน
เงิน
ยวง
เงินยวง แก้วไพฑูรย์
แก้
แก้วผลึก แก้วทับ
ทีม
ทิม แก้วบุษราคำ
สลา
และก็แก้วทุกชนิด
ทุกชนิด
รวมกัน วันหนึ่งเป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ พระเจ้ามหาสุทัศนะผู้สมบูรณ์ด้วยจักรวรรดิวัตรสิบประการ ทรงสนทนาพระเศียร สมาทานอุโบสถศีลแต่เช้าตรู่ ทรงบำเพ็ญมหาทานแก่สมณพราหมณ์และคนขัดสน และก็เสด็จขึ้นบนปราสาท ประทับนั่งขัดสมาธิระลึกนึกถึงมหาทาน และอุโบสถศีลของพระองค์ให้เวลาผ่านไป นี่เห็นไหมประวัติศาสตร์ชีวิตของผู้ที่ประสบความสำเร็จ ชีวิตในสังสารวัฏ และในค่ำวันนั้นเองจักแก้วอันเป็นทิพย์ ประกอบด้วยกรรมกองดุมสมบูรณ์ด้วยลักษณะงามพร้อมทุกประการ ก็ปรากฏทางด้านทิศตะวันออก จากแก้วมาปรากฏบนท้องฟ้า ประดุจดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์ที่แรกขึ้นมาจากขอบฟ้า มองเห็นได้ในระยะสามโยชน์ สี่สิบแปดกิโลนี่ มหาชนก็เกิดโกลาหลก็ว่าเออ นั่นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นมาเป็นดวงที่สองนะ มันก็น่าแปลกทีเดียวโอ้อยู่ๆก็สว่างขึ้นมา นี่เราลองพร้อมใจกันทั้งโลกเนี่ย สมาทานอุโบสถศีล แล้วบริจาคให้ ตั้งแต่ ให้ความรักและปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ ให้อภัยทาน ให้วิทยาทาน ให้ธรรมทาน ให้วัตถุทาน ให้ให้ให้แต่สิ่งดีๆกับเพื่อนมนุษย์ ลำดับนั้นจากแก้ว ก็ลอยเคลื่อนเข้ามา จนถึงเบื้องบนพระนคร แล้วก็เวียนประทักษิณรอบพระนครสามรอบ การเวียนประทักษิณนี่ก็จะใช้เวียน รอบในสถานที่ ควรเคารพสักการะอะไรเนี่ย นี่จะมาเป็นบริวารแล้วก็ต้องของพระเจ้าจักรพรรดิจะต้อง วนรอบในที่ประทับ ที่ประทับของ ว่าที่พระเจ้าจักรพรรดิ ของพระราชาพระองค์นั้น เมื่อครบสามรอบแล้วก็จะลอยนิ่งอยู่เบื้องบนพระราชวัง เพื่อให้มหาชนได้บูชาด้วยดอกไม้และของหอม คือจะแก้จะบันดาลให้ มหาชนเกิดความรู้สึกอย่างนั้นขึ้นมา เห็นเป็นของอัศจรรย์ แล้วก็มาบูชาเลย เพราะฉะนั้นจากแก้วลองเหาะมาแล้วเวียนได้อย่างนี้โอ้โห พระเจ้ามหาสุทัศนะ ทรงได้ยินเสียงอื้ออึงของมหาชนเพราะตอนนั้นกำลังนึกถึงเรื่องทานกับศีลอยู่ ท่านก็ลืมพระเนตรขึ้นมา เห็นแสงสว่างที่ลอดเข้ามาทางช่องพระแกลช่องหน้าต่าง จึงเสด็จลุกออกจากสมาธิบัลลังก์ ทอดพระเนตรออกไปทางช่องพระแกลนั้น ได้ทรงเห็นจากแก้วส่องสว่างไปทั่วพระนคร ทรงเกิดปิติสมนัตว่า เราเคยได้ยินว่า เมื่อจากแก้วมาสู่พระนครใด พระราชาในพระนครนั้น จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เราจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้วก็มังนะ ลำพึงเลยเพราะเคยได้ยินมา มาเองด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ได้สั่งสมมาไว้ข้ามชาติ ต่อจากนั้นราชปุโรหิตและเหล่าอำมาตย์ ก็เข้ามากราบทูลให้ทรงทราบว่า บัดนี้ จากแก้วปรากฏแก่พระองค์แล้วพระเจ้าค่ะ จึงได้เกิดความมั่นพระทัยเสด็จออกจากปราสาท เพื่ออัญเชิญจากแก้วเข้าไปประดิษฐานณหน้ามุข ซุ้มประตูพระนคร ประดิษฐานไว้ตรงนั้นเลย ทีนี้ก็ วันที่ ทรงพิชิตชัยเหนือทวีปทั้งสี่ ทวีปทั้งสี่ในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงทวีปเอเชียออสเตรเลียหรือทวีปอเมริกาอะไรพวกนั้นนะ หมายถึงโลกทั้งสี่ที่ อยู่ เหนือใต้ออกตกโดยมีเขาพระสุเมรุซึ่งเป็นที่อยู่ของชาวสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกากับชั้นดาวดึงส์เป็นศูนย์กลาง พระเจ้ามหาสุทัศนะพร้อมด้วยจตุรงคเสนา เสด็จไปที่หน้ามุขประตูพระนคร ในวันที่จะจะครองสี่โลกสี่ทวีปนั้น พระองค์ทำอย่างนี้ ทรงจับสุวรรณพิงคารคือ พระเต้าทอง โดยพระหัตถ์ซ้ายเนี่ยนะจับให้ถูกมือด้วยนะ แล้วก็ พรมน้ำไปยังจักรแก้วด้วยพระหัตถ์ขวาเอาน้ำเทใส่พระหัตถ์ขวาแล้วก็ พรมไป พอพรหมเสร็จ ทรงตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอจักรแก้วจงหมุนไป ขอจักรแก้วอันประเสริฐ จงมีชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ คือต้องการแผ่พระบรมเดชานุภาพ ก็ได้เปล่งอุทานอย่างนั้น พอสุดเสียง ลำดับนั้นจักรแก้วก็เริ่มหมุน เปล่งเสียงไพเราะดุจดนตรี แล้วก็ค่อยๆลอยเลื่อนไปทางทิศตะวันออก ไปเลยไปทางตะวันออก อย่าลืมนี่ของพระอรรถกถาจารย์นะ อรรถกถาจารย์นี่อีกอย่างนะ แต่ให้ยึดหลักพระอรรถกถาจารย์เอาไว้สอบ อรรถกถาจารย์เนี่ยเอาไว้ศึกษา หาความรู้ ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันไป จักรแก้วนั้นลอยไม่สูงนักไม่ต่ำนัก ระดับ ต้นไม้สูงสูง ด้วยอานุภาพบุญของจักรแก้ว ทำให้พระเจ้ามหาสุทัศนะก็เสด็จเหาะตามไปพร้อมด้วยกองทัพทั้งสี่เหล่า มหาชนที่ปรารถนาจะติดตามก็สามารถเหาะตามไปได้ด้วย ด้วยอานุภาพของจักรแก้วเช่นกัน รวมเป็นกระบวนทัพที่กว้างใหญ่ถึงสิบสองโยชน์ นี่จักรแก้วนำหมุนไปเลย นี่ลอยตาม ด้วยอานุภาพจักรแก้วนั้น ต้นไม้ตรงที่เสด็จผ่านไป ได้แตกใบอ่อน มียอดอันแย้มแล้ว ออกดอกออกผลดูงดงามเพื่อเป็นบรรณาการแด่พระองค์ เมื่อเสด็จไปถึงปุพพวิเทหทวีป อีกทวีปหนึ่งซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออก ของเขาพระสุเมรุ มหาชนต่างนำบรรณาการมาถวายก็ทรงรับเครื่องบรรณาการนั้น มนุษย์แต่ละทวีปหน้าไม่เหมือนกันนะ หน้ากลมก็มีอยู่ทวีปหนึ่งหน้าสี่เหลี่ยมทวีปหนึ่ง หน้าสามเหลี่ยมหน้าจั่วทวีปหนึ่ง หน้ารูปไข่ทวีปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มหาชนนำเครื่องบรรณาการมาถวาย ทรงรับเครื่องบรรณาการนั้น ไม่ต้องไปใช้อาวุธยุทโธปกรณ์เลย โลกไม่จำเป็นต้องมีทหารและตำรวจหรอก ถ้า มีศีลและธรรม เอาแค่ว่ามีศีลห้าเป็นปกติ ทหารตำรวจไม่จำเป็นต้องมี กระบวนการยุติธรรมไม่ต้องมี เพราะมีศีลธรรมประดับอยู่ในดวงใจทุกคน แต่ถ้าไม่มีศีลห้าก็อย่างเงี้ย มีขบวน โอ้สารพัดเลย ที่มีตำรวจเพราะมันมีโจร เนี่ยมีโจรเพราะไม่มีศีลธรรมเห็นไหม พอมีการแบ่งเขตแดนก็มีทหาร แต่นั้นโลกเป็นผืนเดียวกัน คือมนุษย์ทุกคนมีความคิดเหมือนกันพูดเหมือนกันทำเหมือนกัน ไม่เบียดเบียนกัน มีความรักและปรารถนาดี อย่างแท้จริงเลยซึ่งกันและกัน เนี่ยความมีศีลห้าเป็นปกตินี่มันดีตรงนี้ มนุษย์จะมีความคิดว่า คู่แข่งคือเวลา พญามารคือศัตรู คู่ต่อสู้คือกิเลสอาสวะ นี่ ความคิด มันจะเปลี่ยนไปว่าศัตรูคือไม่ใช่มนุษย์ เดี๋ยวนี้มนุษย์คิดว่ามนุษย์คือศัตรูมันต้องได้มีอย่างนี้กัน เวลามีศีลห้าเป็นปกติเหมือนสมัย พระเจ้าจักรพรรดิโลกจะอยู่เย็นเป็นสุขแค่ศีลห้าไอ้ศีลห้าจะตั้งได้ทำไมมีสุราเมลัยบุหรี่ยาเสพติดสิ่งไม่ดีเหล่านั้นแหละ พระราชาทั้งหลายในทวีปนั้นก็รีบเสด็จมาด้วยความเคารพยำเกรงเป็นอย่างยิ่ง ไม่มีใครที่คิดจะยกอาวุธขึ้นต่อสู้เลยแม้แต่คนเดียวเนี่ยพระอรรถกถาจารย์ท่านว่าอย่างนั้น ไม่มีความคิดที่จะไปหยิบอาวุธมาเลย พอมาถึงก็ พากันกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ขอพระองค์ทรงเสด็จมาเถิด ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอถวายการต้อนรับมหาราช ราชสมบัติของหม่อมฉันขอถวายแด่พระองค์นี่ ถ้ามีบุญทุกอย่างเนี่ย ให้มาจนเคยจนชินเนี่ย ให้ไปเท่าไหร่มันก็ได้มาอย่างนั้น พอไปถึงเนี่ยมันจะเนี่ยถวายราชสมบัติเลย ด้วยความปีติยินดีเนี่ยยิ่งให้ยิ่งมีความสุข ข้าแต่มหาราชขอพระองค์พระราชทานพระบรมราโชวาทเถิด ขอพระบรมราโชวาท แต่ให้ถวายราชสมบัติ สิ่งที่ขอจากพระองค์คือ พูดง่ายๆคือขอโอวาทนั่นแหละ นี่ดูซิท่านจะให้โอวาทอะไร น่าศึกษาทีเดียว พระเจ้ามหาสุทัศนะจึงมีพระราชดำรัสว่า ท่านทั้งหลาย ไม่ควรฆ่าสัตว์ ไม่ควรฆ่ามนุษย์ ไม่ควรลักทรัพย์ ไม่ควรประพฤติผิดในกามไม่ควรพูดเท็จไม่ควรดื่มน้ำเมาก็คือ จงมีศีลห้านั่นแหละ จงบริโภคสิ่งของที่บริโภคได้ นี่ให้มีศีลห้า คือบริโภคในสิ่งที่ควรบริโภค คำว่าเหมาะควร เอาอะไรเป็นเกณฑ์ เอาว่าสิ่งไรที่จะบริโภคหรือจะใช้สิ่งนั้นต้องน้อมไปในทางมาแห่งกุศลธรรม เป็นทางมาแห่งความดี อย่างถ้าดริ้งอะไรก็ไปแล้วเมามึนเมาอย่างเงี้ยเป็นทางมาแห่งความชั่วอันนี้ไม่เหมาะไม่ควร อย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในสมัยนั้นเนี่ย ศีลห้าเวลาให้โอวาทมีศีลห้า การมีศีลห้านี่เราสามารถที่จะ มีได้เพราะเรามันมีอยู่แล้ว ศีลห้ามีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนในโลกทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนาทุกเผ่าพันธุ์ แต่ไม่ได้เอามาใช้ มีแต่ไม่ได้ใช้ มีเหมือนกับเหมือนไม่มีแหละ มันมีอยู่ในตัวและมันเป็นของกลางๆของโลกด้วย มันน่าจะมีสักวันหนึ่ง ที่จะมีศีลห้า พระเจ้าจักรพรรดินี่คุ้มครองโลกด้วยศีลห้าในยุคนั้น ไม่ให้เบียดเบียนกันเลยนี่เห็นไหม ไม่ควรฆ่าสัตว์มนุษย์ไม่ควรลักทรัพย์ไม่ควรประพฤติผิดในกามไม่ควรพูดเท็จไม่ควรดื่มน้ำเมา และได้ทรงมอบราชสมบัตินั้นคืน เขาถวายมาแต่ท่านให้คืน แก่พระราชาทั้งหลาย ให้ทรงปกครองเมืองอย่างเดิมไม่ทรงริบทรัพย์สมบัติ รับเป็นพิธีแล้วก็ส่งคืน และก็ไม่บอกด้วยว่า ท่านจงส่งบรรณาการมาให้เราทุกๆปี ไม่ต้องเลยบรรณาการก็ไม่ต้อง ขอให้รักษาศีลห้าตามที่เราให้โอวาท และบริโภคในสิ่งที่ควรบริโภคเท่านั้นแหละ นั่นคือ สิ่งที่พระองค์ต้องการคือไม่ให้มีการเบียดเบียนกัน ลำดับนั้นพระราชาเหล่านั้นก็ได้น้อมพระเศียรลง ถวายเครื่องบรรณาการที่ใกล้พระบาทของพระเจ้ามหาสุทัศนะ ตอนนี้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้ว บรรดาพระราชาเหล่านั้น พระราชาที่เป็นบัณฑิตเฉลียวฉลาดมีปัญญา ย่อมน้อมรับพระโอวาทนั้นนำไปปฏิบัติได้ คือในแต่ละทวีปที่ปัญญาจะไม่ค่อยเท่ากันนะ คือมันมีเท่ากันแต่เอามาใช้ไม่เท่ากัน ปัญญามีเอาไว้แต่ไม่เอามาใช้มันก็ไร้ปัญญา ส่วนพระราชาที่ยังไม่ฉลาดไม่แก้วกล้า ก็รับไปปฏิบัติแต่เพียงบางส่วน บางส่วนเท่านั้นคือแทนที่จะหักดิบก็ลดละไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยบางส่วน แต่พระราชาทั้งหมดนั้นต่างก็มีความจงรักภักดีมีความซื่อสัตย์ รับพระบรมราโชวาทไปปฏิบัติตามกำลังสติปัญญาของตนก็รับไปแล้วก็ไปนำไปปฏิบัติ พระราชาให้โอวาทชาวปุพพวิเทหทวีปแล้วจากแก้วก็ลอยพุ่งขึ้นสู่อากาศ พระเจ้าจักรพรรดิพร้อมด้วยกองทัพทั้งหมดก็เหาะติดตามไปเลยนี่พระอรรถกถาจารย์ท่านว่าอย่างนี้ เหาะไปโอ้ไกลทีเดียวนะ จากแก้วน้ำพาเหาะลอยไปสู่ทิศตะวันออก ย่างไปสู่เขตมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ลอยอยู่บนอากาศสูงหนึ่งโยชน์ สูงไปสิบหกกิโล ด้วยอานุภาพจากแก้ว น้ำในมหาสมุทรได้หลีกออกไปโดยรอบ ห่างจากขอบเขตกำลังพลของพระเจ้าจักรพรรดิหนึ่งโยชน์คือน้ำแหวกเป็นช่องไปเลย ขณะนั้นรัตนชาตินานาชนิด ประดุจต้องการจะชมบุญสิริของพระเจ้าจักรพรรดิ ได้เคลื่อนตัวไหลมาสู่ภายใต้ภาคพื้นที่น้ำหลีกออกไปนั้น คือรัตนชาติในท้องมหาสมุทรมารวมกันในช่องนั้น เพื่อชื่นชมบุญบารมี กำลังพลของพระเจ้าจักรพรรดิก็รีบ เก็บเอารัตนชาติเหล่านั้น จนเพียงพอแก่ความต้องการ พระเจ้าจักรพรรดินั้นทรงใช้พระหัตถ์ จับสุวรรณบิงคาร คือพระเต้าทอง หยาดน้ำลงตรัสว่าตรงนี้คือราชอาณาเขตของเรา นี่พระอรรถกถาจารย์ท่านว่าไว้อย่างนี้นะ เมื่อกำลังพลเก็บเอารัตนะเสร็จแล้วจักรแก้วก็กลับ แต่ตอนกลับนี้กำลังพลนี้อยู่ด้านหน้า พระเจ้าจักรพรรดิอยู่ตรงกลาง จักรแก้วอยู่ด้านหลัง ขามาตามหลัง ขากลับนำหน้า คุมพลก่อนแล้วก็นำพลไป พระเจ้าจักรพรรดิครั้นชนะปุพพวิเทหทวีปแล้วก็ทรงปรารถนาจะชนะชมพูทวีปอีก จึงเสด็จกลับมาสู่ชมพูทวีป ทรงมีชัยชนะเหนือพระราชาชาวชมพูทวีปทั้งหมด เหมือนที่ทรงชนะปุพพวิเทหทวีป ครั้นทรงพระราชทานโอวาทเสร็จแล้วก็เสด็จเหาะไปสู่มหาสมุทร ทางด้านทิศใต้พร้อมกับกำลังพลทั้งหมดก็ในทำนองเดียวกัน ทรงใช้อานุภาพจากแก้ว กันน้ำออกไป ดึงดูดรัตนชาติทางด้านทิศใต้มารวมกัน นี่อรรถกถาจารย์ว่าอย่างนี้แต่อรรถกถาจารย์เนี่ย เวลารัตนชาติมามันอีกแบบหนึ่งนี่สิ ทรงให้กำลังพลเก็บเอารัตนชาติตามความปรารถนา เสร็จแล้วทรงมีพระประสงค์จะชนะอัปรโคยานทวีปทางด้านทิศตะวันตกอีก จึงทรงพุ่งจากแก้วไปสู่ทวีปนั้นในทำนองเดียวกันแหละ ทรงมีชัยชนะเหนือพระราชาทั้งปวงในอัปรโคยานทวีปเช่นกัน แล้วก็เสด็จไปสู่มหาสมุทรด้านทิศตะวันตก ทำนองเดียวกันแหละ ทรงให้กองทัพและกำลังพลทั้งหมดเก็บเอารัตนชาติในมหาสมุทรด้านทิศตะวันตกนั้น ต่อจากนั้นทรงพุ่งจักรไปที่ อุตรกุรุทวีปด้านทิศเหนืออีก ทรงมีชัยชนะเหนือพระราชาในอุตรกุรุทวีปเช่นเดียวกัน ครั้นพระราชทานโอวาทแด่พระราชาและมหาชนชาวทวีป แล้วก็เสด็จไปสู่มหาสมุทรด้านทิศเหนืออีก ทำแบบเดียวกันเนี่ยคือไปเอาทรัพย์มาพอเป็นพิธี ทรงให้กองทัพและกำลังพลรวบรวมรัตนชาติตามใจชอบ ตามความสามารถที่จะนำไปได้ ทรงมีชัยชนะเหนือทวีปทั้งสี่มีมหาสมุทรเป็นขอบเขตอย่างนี้แล้ว ก็ทรงพุ่งจากแก้วขึ้นสู่ท้องฟ้าทอดพระเนตรดูท้องฟ้าเบื้องบน ทรงหยุดจักรท่ามกลางท้องฟ้าทอดพระเนตรลงเบื้องล่าง ทรงมองดูทวีปทั้งสี่ ที่มีเกาะเล็กๆเป็นบริวารทวีปละห้าร้อยงดงาม เหมือนสระสี่สระที่เกิดขึ้นเอง งดงามไปด้วยกอบัวสี่ชนิดที่แย้มบานฉะนั้น คือมีทวีปน้อยล้อมรอบทวีปละ ห้าร้อย แล้วก็เสด็จกลับราชธานีของพระองค์โดยหนทางที่จักรแก้วแสดงให้ ตัดลัดมาเลยมาถึงพระนคร จักรแก้วกับประดิษฐานที่มุกด้านใน แห่งประตูพระนคร เป็นเครื่องประดับให้พระนครงดงามสว่างไสวจ้า นี่ก็เป็นเรื่องราว พุทธวัตรตอนที่เสวยพระชาติเป็นเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้ามหาสุทัศนจักรพรรดิราชจ้า